ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนข่าวกทม และเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม 2568 กรุงเทพมหานคร จัดกิจกรรมมอบ รางวัลเพื่อเป็น กำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติงานในเรื่องของการนำนวัตกรรมมาใช้ในการปฏิบัติงานประจำปี 2568 และเหตุการณ์เป็นอย่างไรตามผมไปครับ
กรุงเทพมหานครด้วยนะคะ
น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ ทาง สำนักงานเขต ก็ได้เข้ามาร่วมนะครับกิจกรรมมหกรรมร่วมสร้างสุขภาวะ และนวัตกรรมทางการแพทย์และสาธารณสุขของสำนักอนามัยนะครับ ปี 2568 เมื่อกี้เราก็เพิ่งได้ รับชมนวัตกรรมใหม่ๆนะครับที่นำเสนอและได้รับรางวัลไปแล้วนะครับ ก็ยินดีกับทุกท่านที่ได้รับรางวัลนะครับ ปีหน้าผมก็มาดูเป็นแบบอย่างไว้แล้วผมอาจจะส่งเข้าร่วมด้วยนะครับในนวัตกรรมพวกนี้นะครับผมคิดว่าผมน่าจะทำได้
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ร่วมงานมหกรรมร่วมสร้างสุขภาวะนะครับ และนวัตกรรมทางการแพทย์และสาธารณสุขของสำนักอนามัยปี 2568 นี้นะครับ ก็ จากเขตยานนาวานะครับ มาร่วมแสดงความยินดีกับ ศูนย์สาธารณสุขที่ได้รางวัลกันนะครับ ซึ่งถือว่าเก่งมากนะครับ ที่แต่ละคนได้คิดค้น นวัตกรรมต่างๆขึ้นมาได้นะครับ เอาเป็นว่า ปีหน้าจะพยายาม ส่งประกวดบ้างนะครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับคนข่าวกทมฮะ วันนี้เป็นไงบ้างครับมาร่วมกิจกรรม
ก็สำนักงานเขตราชบุรีก็ยินดีกับศูนย์บริการสาธารณสุขทุกศูนย์นะคะที่ได้รับรางวัลนวัตกรรมและ ทางการแพทย์และสาธารณสุขสำนักอนามัยปี 2568 นี้ปีหน้าคงจะมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้อีกก็ขอเชิญร่วมทุกท่านเข้าส่ง นวัตกรรมเข้ามาประกวดได้นะคะ
ครับขอบคุณครับ เป็นไงบ้างฮะรับรางวัล
ก็ คาดหวังให้นวัตกรรมได้พัฒนาต่อค่ะ
ฮะ
การเปลี่ยนแบบ
ครับ
Health Survey
ครับ
ที่เราทำปัจจุบันค่ะ ให้อยู่ในรูปแบบของ
ฮะ
dashboard ค่ะ
อ่า
ตัวนี้จะผูกกับ Google Map ด้วยนะคะ
ครับ
ก็จะมีการจุดให้
ฮะ
สำหรับผู้ป่วยที่มีภาวะพึ่งพิงก็จะได้รับการช่วยเหลือ เราก็จะเป็นมอนิเตอร์เป็น center monitor จากเรา
ครับผม
เราจะมอนิเตอร์ชุมชนของเราเอง
ครับ
ค่ะ
โอเค
คาดหวังให้ได้พัฒนาต่อนะคะ
ครับผม
งานนี้เหรอคะ งานนี้เป็นการมอนิเตอร์ชุมชน แล้วก็เป็นการใช้เทคโนโลยีในการเปลี่ยนแบบสำรวจ 4-5 หน้า Health Survey ของสำนักอนามัยค่ะ ให้อยู่ในรูปแบบของ dashboard โดยใช้แผนภูมิแล้วก็ใช้แอปพลิเคชันง่ายๆในการวิเคราะห์ก็เป็นแผนภาพและก็เป็นฐานข้อมูลให้ชุมชน
ชมเชย
โอเคครับ ขอบคุณครับ
บ้านเลยเนาะ
ใช่ค่ะไปที่บ้าน
ที่เขาเวลาไปประเมินแล้วให้ปัก
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ก็คือปักหมุดใช่ไหม
ปักหมุดให้แล้ว
ผ้าอ้อมนะเป็นโครงการผ้าอ้อม
ตามแขวงนะคะ ก็จะแบ่งสีตามแขวงมา ก็จะมีชื่ออยู่แล้วก็ ADL monitor ด้วยว่าเขา ADL เท่านี้
อันนี้ก็คือปักหมุดทั้ง6แขวงไหม
6แขวงค่ะมี6
อ๋อโอเค
ของเรา6แขวงเลย
6แขวงครับตลิ่งชันเนาะ
ศูนย์อื่นปักให้ของโรงพยาบาลไปแต่จะไม่เห็น
ใช่ค่ะ
เขาปักไม่เห็น
แต่ดับแป๊บหนึ่งนะครับโอเคละ คนข่าวกทมนะครับผอ.ฮะ ขออนุญาต ให้ผอ.ถือไมค์ ในฐานะที่ได้รางวัลอะไรนะชนะ รองชนะเลิศในเรื่องของนวัตกรรมครับ
ด้านสาธารณสุข
ครับผมเป็นไงบ้างครับ
ภูมิใจมากที่งานสาธารณสุข49เนี่ยได้มีจุดแข็งของเราคือมีบุคลากร
ครับ ครับ
ที่เชี่ยวชาญด้านไอทีและสามารถนำเทคโนโลยีเนี่ย
ครับ
มาพัฒนางานสามารถต่อยอดซึ่งการที่เราสามารถเก็บข้อมูลมาแล้ววิเคราะห์เป็น dashboard ได้อย่าง real time
ครับ
มันสามารถนำไปวิเคราะห์สภาพปัญหาในชุมชนแล้วก็นำไปต่อยอดการให้บริการสาธารณสุขของประชาชน
ครับผมนะฮะโอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
ได้
ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับก็ได้รางวัลยอดเยี่ยมอันดับที่2นะครับประเภทกระบวนการนะครับที่ชื่อว่ากุญแจเยี่ยมบ้านใส่ใจโภชนาการ
เป็นยังไงฮะเป็นยังไง
PMA Nutrition Care for PDC นะครับซึ่งเป็นการจัดทำแนวทางนะครับการดูแลทางโภชนาการในผู้ใหญ่และผู้สูงอายุในชุมชนนะครับ ร่วมกับวชิรพยาบาลหมอวมินทร์นะครับซึ่งเราก็จะมีแนวทางนะครับปฏิบัติในเรื่องของการดูแลทางโภชนาการนะครับโดยเราจะให้ทีมเยี่ยมบ้านนะครับทีมเยี่ยมบ้านเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการคัดกรองนะครับภาวะโภชนาการนะครับซึ่งเราจะแบ่งเป็น2กลุ่ม2ช่วงอายุนะครับถ้าเป็นช่วงอายุ 18 ถึง 59 ปีหรือว่าผู้ใหญ่เนี่ยเราจะใช้การคัดกรองโดยใช้ตัว SPLENT แล้วก็ตัว Qualify Lab นะครับแต่ว่าถ้าเป็นผู้สูงอายุนะครับก็จะใช้ตัว MNA ในการคัดกรองนะครับเมื่อคัดกรองเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะแบ่งนะคะเป็นระดับเนาะจะเป็นผู้ป่วยปกติกลุ่มเสี่ยงแล้วก็ขาดสารอาหารนะคะถ้าเกิดว่า เป็นกลุ่มเสี่ยงหรือว่าขาดสารอาหารเราก็จะมีแนวทางการดูแลนะคะไม่ว่าจะเป็นการให้คำแนะนำด้านโภชนาการนะคะหรือว่าการประสานกับนักสังคมของศูนย์การสาธารณสุขในการให้การช่วยเหลือนะคะเพราะว่าเราจะมีการให้การช่วยเหลือในเรื่องของอาหารและการแพทย์สำหรับผู้สูงอายุด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเจอเคสที่เป็นเคสขาดสารอาหารเนี่ยเราก็จะประสานส่งต่อให้กับคุณหมอศูนย์นะคะคุณหมอศูนย์เนี่ยเขาก็จะประเมินต่อนะคะถ้าเกิดประเมินแล้วพบปัญหาเนี่ยเราก็จะมีการส่งต่อโรงพยาบาลนะครับซึ่งเราจะเริ่มส่งต่อนะครับโรงพยาบาลผ่านระบบ V-Refer นะครับกับวชิระเนี่ยในพื้นที่ดุสิตโมเดลก่อนนะครับส่วนศูนย์อื่นๆก็สามารถส่งต่อได้ตามสิทธิ์นะครับเราจะใช้ระบบ e-refer นะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
เอาแบบนี้เอา
ต้องโชว์ธรรมนูญเหรอ
ได้รางวัลเจี๊ยบได้รางวัลอะไรนะมา
ได้รางวัลที่หนึ่ง กระบวนการกับรางวัลที่สาม
ครับ
เรื่องของอะไรนะ นวัตกรรม
ครับ
สิ่งประดิษฐ์
ฮะ
ตัวที่หนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการลดบุหรี่ไฟฟ้าในเด็กเรียน แล้วก็เราก็ทำต่อยอดมาทำเป็น ตัวกัมมี่ให้น้องเขาแบบลดความอยากอาหาร อยากบุหรี่นะคะก็เลยค่ะมันก็ไปด้วยกันล้อกัน เอามาประกวด
โอเคครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ โอ้ย
สวัสดีครับ จากคนข่าวกทมนะฮะวันนี้มาร่วมยินดีกับผู้ที่ได้รางวัลนะฮะ ฮะเป็นไงบ้างครับ
นวัตกรรมทางการแพทย์และสาธารณสุข
ครับ
ก็ยินดีเขาด้วยนะครับที่ได้รับรางวัลนะครับก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ดีเยี่ยมสำหรับสุขภาพของเราคนเมืองนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ ข่าวกทมครับฝ่ายมานี่มาคุยกันก่อนฝ่าย จากคนข่าวกทมนะครับในส่วนของ บริษัทยาที่มาร่วม นวัตกรรมในปีนี้นะครับจากที่ไหนนะฮะ ชุมชนเภสัชกรรมนะครับมียาตัวไหนนำเสนอเอ่ย
ตอนนี้ก็เราก็มียาแก้แพ้นะคะตัว
ครับ ตัวไหนเอ่ย
เลโวเซทิริซีนนะคะ
ครับผม
ยาแก้แพ้จะมีค่อนข้างใหม่นะคะก็โอกาสง่วงน้อย
ครับผม
แล้วก็ จริงๆจะมีทั้งยา chronic
ครับ
ก็จะมีทั้งตัว enalapril
ครับ
amlodipine ต่างๆเป็นยา chronic
ครับผม
ความดัน
นะครับ
ยาฆ่าเชื้อก็มี
อันนี้ยาฆ่าเชื้อใช่ไหมฮะ อ๋อนี่โอเคขอบคุณนะครับ ข่าวกทมนะฮะวันนี้ก็ แป้งใช่ไหมฮะ ครบขายสินค้าได้เลยครับ
ค่ะมาภาษาอังกฤษตามดูนะคะนอกจากขายแป้งแล้วนะคะยังผลิตยานะคะแคลซิโฟรอลค่ะเป็นวิตามิน D2 นะคะค่ะก็ช่วยให้กระดูกของคนไข้แข็งแรงขึ้นค่ะ
ครับครับผมยานี้แก้อะไรครับ
ช่วยในเรื่องของเสริมสร้างวิตามินดีค่ะ
อ๋อครับผม
ก็อยู่ในบัญชีกนะคะเหมือนได้ค่ะก็ฝากด้วย
ครับ ยาตัวนี้ต้องจ่ายตามออเดอร์แพทย์ไหมฮะ
จริงๆก็ควรไป พบแพทย์นะคะเพื่อ ป้องกัน
ครับ
ค่ะการขาดวิตามินดีของร่างกาย
ครับอ๋อโอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ